หลังจากที่เราเอาตีนผีลงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เริ่มค่ะ เราวางมือลักษณะแบบนี้นะคะทุกคน จากนั้นเราก็ค่อยๆนะคะ
ทุกคน เห็นไหมคะ S นะคะ ตัว S ภาษาอังกฤษนะคะ เราทำแบบนี้นะทุกคนตลอดแถวเลย
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกับNAPUT channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นภัสสัญญาว่าจะมาสอนเดินลายฟรีโมชั่นนะคะ วันนี้นะคะทุกคนพร้อมไหมนะคะ วันนี้จะมาสอนนะคะ วันนี้นะคะจะมาแบ่งปันวิธีการเดินลายฟรีโมชั่นนะคะ เดินยังไงเดินง่ายๆนะคะ วันนี้ทุกคนจะต้องเก็บรายละเอียดให้หมดนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่าฟรีโมชั่นคืออะไรนะคะ ทุกคนนี่คือตีนผีฟรีโมชั่นนะคะ ทุกคนหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคน คือจะมี2แบบนะ ก็ถ้าจะเป็นรุ่น mechanic ก็คือรุ่นธรรมดาที่ไม่ใช่คอมพิวเตอร์นะ มันจะเป็นตีนผีหน้าเปิดนะคะ สังเกตนะคะ ตรงนี้จะเป็นหน้าเปิด แต่ถ้าเป็นรุ่นคอมพิวเตอร์มันจะมีลักษณะคือจะมีหน้าปิดและหน้าเปิดนะคะ จริงๆแล้วนะคะ ตีนผีฟรีโมชั่นเนี่ย เขาไม่ได้แถมนะคะ นอกจากว่าเป็นรุ่นเนี่ยของนภัสจะเป็นรุ่นนี้นะคะ เป็นเอลหน้านะคะ 720 นะคะ ตัวนี้เขาจะแถมมานะคะ แถมมาในตัวเลยนะคะสำหรับคอมพิวเตอร์รุ่นในปัจจุบันนะคะ ทุกคนลองไปดูนะคะ ในเซตอุปกรณ์ของตัวเองนะคะ ว่ามีแถมมาไหม แต่โดยปกติฟรีโมชั่นจะไม่ได้แถมนะคะ มันเป็นตีนผีเสริม เพราะว่ามันใช้เฉพาะงานที่ มันเป็นงานขั้นสูงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบเดินควรจะต้องซื้อแล้วก็มาหัดฝึกเดินนะคะ เดินยังไงต้องทำบ่อยๆนะคะ ถึงจะออกมาสวย อันนี้บอกก่อนเลยนะนภัสก็ไม่ใช่ว่าเดินวันแรกจะสวยเลยนะคะ ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่การฝึกฝนนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นนะคะ วันนี้เรามาดูก่อนว่าจักรของทุกคนนะคะ เป็นรุ่นอะไร วันนี้นภัสจะมาสอนนะคะ วิธีการเดินลายฟรีโมชั่นนะคะก่อนอื่นให้ทุกคนเช็คก่อนนะคะว่า จักรของทุกคนสามารถลดฟันจักรได้ไหมนะคะ ตัวลดฟันจักรจะอยู่ด้านหน้าหรือด้านหลังนะคะ ให้เช็คจักรของตัวเองนะคะ หรือไม่ก็โทรไปถามนะคะ เข้าไปที่เพจของบริษัทนะที่เราซื้อมานะคะ ถามว่าลดฟันจักรตรงไหน ทุกคนอาจบางคนอาจจะรู้บางคนอาจจะลืมไปแล้วอะไรอย่างนี้นะคะแล้วทีนี้เราก็จะมาสอนวิธีการใส่การเปลี่ยนนะคะโอเคพอทุกคนรู้แล้วนะคะว่าจักรของเรานะคะ สามารถลดฟันจักรได้ นั่นก็คือหมายความว่ามันสามารถ ใช้กับตีนผีฟรีโมชั่นได้ ซึ่งตีนผีฟรีโมชั่นตัวเนี้ยมันจะใช้เฉพาะจักรที่สามารถลดฟันจักรได้เท่านั้นนะคะ พอทราบเบื้องต้นแล้วเราก็จะมาดูวิธีการเปลี่ยนตีนผีและใส่ตีนผีกันค่ะ
ทีนี้เราก็จะมาเปลี่ยนตีนผีนะคะ ทุกคนคะ ตัวตีนผี Free Motion ของเรานะ มันไม่ได้เป็นระบบ clip on นะคะทุกคน clip on คืออะไรนะคะ clip on คือระบบที่เรากดด้านหลังนะคะ แล้วตรงนี้มันก็คือจะร่วงลงมาเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ ตัวนี้เป็นระบบ clip on นะคะ คือเรากดปุ๊บตีนผีคือจะหล่นเลย แล้วเวลาใส่นะคะ แค่เราจับตีนผีนะคะ ให้ตรงกับตัวล็อกแล้วเราก็ยกตีนผีลงไป ซึ่งมันจะกริปนะคะ มันก็คือจะสามารถนะคะติดขึ้นมาเลยนะคะ ทีนี้ ตัวตีนผี Free Motion ของเราเนี่ย มันก็คือจะเป็นการถอดน็อตนะคะ ซึ่งสัญลักษณ์ของเขาก็คือจะเป็นอย่างนี้นะคะ ทีนี้เราจะถอดนะคะ เราก็ต้องไขน็อตค่ะทุกคน เป็นไขควงแบนหรือว่าจะเป็นไขควงที่เรามีอยู่ก็แล้วแต่เนาะ ให้เราไขน็อตนะคะ เพื่อที่เราจะเอานะคะ ตัวเนี้ยนะคะเนี่ยตัวเนี้ยออกมาทั้งยวงเลยนะคะ ทุกคน จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ตีนผีตัวนี้เข้าไปแทนนะคะ ทุกคน ก็คือใส่เข้าไปในล็อกแบบนี้นะคะ แล้วก็ไขน็อตให้แน่นนะคะ เพื่อความชัวร์นะคะ เราก็ใช้ไขควงนะคะ ขันอีกทีหนึ่งโอเค เมื่อเราแน่ใจแล้วนะคะ ว่ามันแข็งแรงมันแน่นนะคะ เราก็จะมาลดฟันจักรลงนะคะ ทุกคน ฟันจักรคืออะไร ตรงนี้ค่ะทุกคน ใต้ตีนผีตรงนี้เขาเรียกว่าฟันจักร ซึ่งเวลาที่เราเย็บเนี่ย มันจะมีการส่งผ้า ซึ่งทำให้ผ้าเราเนี่ยเคลื่อนไหวได้นะคะ ทีนี้เวลาที่เราจะเย็บตัว Free Motion เนี้ย เราจะต้องลดฟันจักรเพื่อที่จะให้ตัวฟันจักรของเรานะคะ ลงไปอยู่ด้านล่างนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องลดตัวฟันจักรลงไป เพื่อเวลาที่เราเย็บฟันจักรของเราเนี่ยจะไม่มารบกวนเนื้อผ้านะคะโอเค ของทุกคนอยู่ตรงไหนนะคะ ให้ทุกคนไปลดฟันจักรของตัวเองก่อนนะคะ โอเค ของนภัสก็ลดฟันจักรเรียบร้อยแล้วนะ ตอนต่อไปนะคะทุกคน การเย็บ Free Motion นะคะ เราก็จะยกตีนผีลงแบบนี้นะ ตัวนี้นภัสได้ยกตีนผีลงแล้วนะทุกคน สังเกตไหมว่าตัว Free Motion ของเรานะคะ จะลอยนะคะ ตีนผีจะไม่กดทับผ้า นี่คือตีนผี Free Motion นะคะ เขาจะเป็นลักษณะลอยตัวขึ้นแบบนี้เลย ในขณะที่เรายกตีนผีลงแล้วนั่นเองนะคะ โอเค ทีนี้เราก็จะมาเริ่มเย็บนะคะ การเย็บ Free Motion เราจะใช้เป็นลายเส้นตรงนะคะ คือลายเส้นตรงเท่านั้นนะคะโอเคนะคะ ก่อนอื่นนะ ให้เราเตรียมผ้านะคะ พอดีมันเป็นชิ้นงานที่นภัสจะต้องทำอยู่แล้วนะคะนภัสรีดเป็นใยกาวนะคะ ตัวนี้เป็นใยกาวรีดพร้อมผ้าเนาะ เพราะว่าใช้ลายนี้ทุกคนจะได้เห็นลาย Free Motion ได้ชัดเจนขึ้นนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อันนี้นภัสใช้เทคนิคส่วนตัวนะ ตัวนี้ จะให้ทุกคนจำได้ง่ายๆขึ้น ก่อนอื่นนะคะนภัสจะเดินลายตรงช่วงตรงกลางก่อนนะคะเราวางในลักษณะตรงกลางนะคะ แล้วก็จากนั้นเอาตีนผีลงนะคะ ถ้าทุกคนนะคะใช้เป็นรุ่น mechanic ทุกคนก็จะใช้เท้าเหยียบนะคะ ของนภัสจะสามารถใช้ได้ทั้งสตาร์ทเท้าและสตาร์ทมือ แต่วันนี้ก็คือจะใช้เป็นสตาร์ทเท้า มันจะมีอยู่2วิธีก็คือเราสามารถใช้สตาร์ทมือได้ แต่หลายๆคนจะมีจักรไม่เหมือนกันถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นภัสก็จะใช้เป็นตัวสตาร์ทเท้าเหมือนทุกคนนะคะ จากที่เราเอาตีนผีลงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เริ่มค่ะเราวางมือลักษณะแบบนี้นะคะทุกคน การที่เราเหยียบนะคะ เราก็เหยียบอย่างต่อเนื่องนะคะ อย่าเหยียบเหยียบหยุดหยุดนะคะทุกคน การล่อนนะคะ เราใช้มือสองข้างนะคะ วางในตำแหน่งด้านข้างนะ และเราก็ล่อนออก ให้ทุกคนนึกถึงสัญลักษณ์ของตัวจิ๊กซอว์นึกออกไหมคะ ลายฟรีโมชั่นจะออกมาเป็นลักษณะนั้นเลยนะคะ ถ้านึกไม่ออกนะคะ ก็ให้นึกถึงเป็นตัว S นะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ S เราจะทำ S ทั้งแถวนะคะ S ยาวเลยนะคะ S แล้ว S อีกนะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะ ไหมคะ S นะคะ ตัว S ภาษาอังกฤษนะคะ เราทำแบบนี้นะทุกคนตลอดแถวเลย อ่ะ ทีนี้แถวต่อไปเราก็จะมาเริ่มนะคะ ถ้าตัวนี้เราวนซ้ายนะคะ เห็นไหมเอ่ย เราวนซ้าย ตัวนี้เราก็จะมาเริ่มวนขวา วนขวา ซึ่งไม่ให้มันเป็น เขาเรียกว่าอะไร มันจะออกมาในลายที่ไม่ทับกันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มนะคะ ทุกคน อันนี้แถวที่2แล้วนะ ต่อไปแถวที่3ฝั่งนี้ หรือเราจะเริ่มฝั่งนี้ก็ได้ การเย็บฟรีโมชั่นให้เย็บตรงกลางนะคะ ออกซ้ายออกขวาได้หมดนะคะ โอเค เรามาแถวต่อไปเลยนะคะ ฝั่งนี้บ้างนะคะ เริ่มเห็นแววสวยแล้วนะคะทุกคน ที่ณภัทรเลือกสีนี้เพราะว่าทุกคนจะได้มองเห็นลายฟรีโมชั่นได้ชัดเจนนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาลุยให้เต็มเลยนะคะ
โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลายชัดๆกันนะคะทุกคนนี่เลย อันนี้ก็จะเป็นลายแบบว่าเต็มผืนเลยนะคะทุกคน ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ มาเดี๋ยวเราจะมาตัดแพทเทิร์นกัน
เห็นไหมคะ ตัวนี้ก็สวยมากๆเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเหรียญของเรานะคะ ซึ่งจะออกมาในลายฟรีโมชั่นนั่นเองนะคะ เห็นไหม มันก็จะดูสวยและดูแพงขึ้นมาทันทีเลยนะคะ
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มาสอนให้แล้วนะคะ วิธีการเดินลายฟรีโมชั่นนะคะทุกคนตัวนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนเดินลายอะไรก็ได้ที่มันง่ายแล้วก็ไวนะคะ เพราะว่าหลายๆคนนะคะสำหรับมือใหม่นะที่แบบเย็บกระเป๋าขายเย็บกระเป๋าแบบทุกไซส์นะตั้งแต่ 20 30 40 50 บาทก็แล้วแต่เดี๋ยวนภัสจะมาบอกเทคนิคว่าลายไหนเจ๋งสุดลายไหนเย็บง่ายและไวนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาบอกเคล็ดลับนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าชอบนะคะเห็นว่าเป็นประโยชน์นะคะ ที่พัดเอาวิธีการเดินเส้นฟรีโมชั่นในวันนี้มาแบ่งปันทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องณภัทร Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านภัสจะเอาอะไรมาแบ่งปันอีกสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ